สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืมกับ เรื่องราวสำคัญสำคัญและมีประโยชน์นะครับ นี่คือ Channel ช่องทางที่เราใช้สื่อสารกันด้วยเรื่องราวดีๆนะครับ และวันนี้นะครับมีเรื่องราวของซูเปอร์สตาร์ซุปตาเมืองไทยที่ยังคงเป็นที่รัก ของคนไทยทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ นั่นคือพี่เบิร์ดธงไชยแมคอินไตย์นะครับ วันนี้ผมนำเสนอเรื่องราวที่เพื่อนสื่อของเรานะครับ ได้นำเสนอเอาไว้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ ก็อยากเอามาฝากสำหรับ คนไทยที่น่ารักทุกคนเหมือนกันนะครับ เป็นห้าแนวคิดกับบทเรียนชีวิตพี่เบิร์ดนะครับ ประกอบไปด้วยเรื่องราวของอะไรบ้างครับ เรื่องราวที่เป็นแนวคิดที่พี่เบิร์ดผ่านประสบการณ์มา และอยากให้แฟนๆนะคนที่รักพี่เบิร์ดนะครับ ได้รู้ว่าพี่เบิร์ดคิดอะไรอยู่ ไปดูซิว่า <clears throat> พี่เบิร์ดพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง บทเรียนที่หนึ่งครับ พี่เบิร์ดบอกว่าในชีวิต ยิ่งไม่แข่งขัน ยิ่งแพ้นะครับ นั่นหมายถึง การที่ แข่งขันกับตัวเองเนี่ย เป็นสิ่งที่พี่เบิร์ดบอกว่าทำมาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้น ไม่ว่าสถานการณ์จะไม่ค่อยดี อย่างช่วงหนึ่งที่มีโควิด สิบเก้า เข้ามานะครับ พี่เบิร์ดก็บอกว่า ก็ยังคงซ้อมอยู่ที่บ้านครับ ทำเช่นเดิมแบบที่เคยทำมาอยู่เสมอนะฮะ ก่อนจะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตทุกครั้งก็ต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะ ถ้าง่ายเราจะไม่ทำ เพราะว่าง่ายๆเนี่ยทำกันเองได้นะครับ แต่ถ้ายากๆส่งมาให้เบิร์ดได้เลยครับ นั่นคือคำพูดของพี่เบิร์ดที่น่ารักเสมอนะครับ แล้วก็บอกว่า คนที่ชอบทำในสิ่งที่ท้าทายกับชีวิตเนี่ย ก็คือชอบการชนะใจตัวเอง ด้วยการฝึกฝนทำสิ่งนั้นบ่อยๆ พี่เบิร์ดยกตัวอย่างจากการเต้นนะครับ ที่มีคนสนิทของพี่เบิร์ดถึงกับเอ่ยปากบอกว่า จ้างไม่ให้เต้นเอาเท่าไหร่นะฮะ นั่นเป็นสิ่ง ทำที่ทำให้พี่เบิร์ดต้องฮึบสู้นะลุกขึ้นมาเอาชนะตัวเองนะด้วยการเรียนเต้นแล้วก็บอกตัวเองว่าต้องทำให้ได้นะแต่ขณะเดียวกันนะครับ ก็ทุ่มเทในการฝึกฝน ผู้คนรอบข้างก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันจะยากไปไหมเนี่ย ทำไมพี่เบิร์ดไม่ถอยนะครับ ก็คือขยันฝึกเต้นให้ได้ เอ่อคือจะฝึกเต้นให้ได้อะไรขึ้นมาพูดง่ายๆนะ ซึ่งพี่เบิร์ดก็บอกว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์คิดแบบนั้นได้ด้วยเหรอนะสำหรับพี่เนี่ยไม่ได้นะ พี่ต้องทำตามความเหมาะสมของคนที่ควรจะเป็น ไม่ทำตามคำสั่งของใครด้วยนะครับทำตามคำสั่งในสิ่งที่ควรจะเป็น อย่างการเป็นนักร้องก็ต้องแข็งแรง ต้องเป็นนักกีฬา ต้องเต้นได้ร้องได้ แล้วก็ต้องทำทุกอย่างได้ พี่เอาความจนจากบางแคมาใส่ หมายถึงว่าแต่ก่อนเนี่ย พี่เบิร์ดอยู่แถวบางแคนะครับ ก็อยู่ในชุมชนแออัดนะนะ ว่าอย่างนั้นเถอะ ปรากฏว่าไอ้ ชีวิตที่ลำบากตรงนั้นแหละครับ นะฮะก็เลยกลายเป็นแรงกระตุ้นแรงบันดาลใจนะครับ ให้พี่เบิร์ดเนี่ยต้องอดทนแข็งแกร่งแข็งแรงฝึกฝนทุกอย่าง นะก็เลยได้ความคิด ความเชื่อแบบนี้มานะฮะ จากประสบการณ์ชีวิตจริงๆ โดยมุมมองนี้นะมุมมองแรกเนี่ยอาจจะเป็นแนวคิดที่สามารถจะทำให้ ใครหลายคนนะครับลุกขึ้นมาแข่งกับตัวเองนะในวันที่เรากำลังจะเริ่มต้นพยายามทำอะไรก็ตามนะครับการแข่งขันกับตัวเองด้วยความมุ่งมั่นเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ชนะใจตัวเองอย่างหนึ่ง เช่นเดียวกับการแข่งขันทั่วไปนะที่ต้องมีแพ้ชนะ แต่ถ้าหากว่าในชีวิตนี้นะครับเลือกที่จะไม่ลงมือทำอะไรเลยเนี่ยนอกจากจะไม่มีวันชนะแล้วนั่นหมายถึงว่าเราเนี่ยได้แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำไป นั่นคือแนวคิดที่หนึ่งของพี่เบิร์ดนะครับ บทเรียนที่หนึ่งแล้วมาบทเรียนที่สองเนี่ยพี่เบิร์ดบอกว่าพื้นหลังจากครอบครัวเป็นแรงผลักดันสู่ความสำเร็จนะครับก็จากชีวิตจริงในวัยเด็กของพี่เบิร์ดที่เติบโตอยู่ที่แถวชุมชนแออัดบางแคนะฮะ พร้อมกับความยากลำบากความจนในครอบครัวและท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่มีแต่เสียงทะเลาะวิวาทนะครับ แต่มุมมองของพี่เบิร์ด สิ่งที่สวยงามและมีความสุขที่สุดก็คือการได้เห็นรอยยิ้มของกันและกันนะครับ จากเหตุการณ์ในช่วงคริสต์มาสที่ไม่เคยลืมนะครับพี่เบิร์ดเล่าว่าตอนเด็กๆไม่เข้าใจว่าทำไมวันคริสต์มาสต้องมีดนตรีทำไมป้ากับแม่ต้องทำอาหารและให้ลูกเดินถือไปแจกให้ชาวบ้านทุกหลัง ซึ่งได้กลับมาเพียงคำอวยพรและเสียงขอบคุณจากพวกเขาพี่รู้สึกว่ามีความสุขมากๆพี่เข้าใจในสิ่งที่แม่พยายามปลูกฝังและสอนว่าเอาไปให้คนอื่นก่อนเหลือแล้วค่อยเอากลับมากินกัน นะนี่คือสิ่งที่ เรียกว่า พื้นพื้นหลังก็หมายถึงว่าถ้าวัฒนธรรมครอบครัวนะครับปลูกฝังมาดีก็จะเป็นแรงผลักดันสู่ความสำเร็จ คือรู้จักการแบ่งปันรู้จักการให้นะครับ นั่นก็คือความทรงจำตั้งแต่เด็กที่ไม่มีวันลืมของพี่เบิร์ดนะครับเป็นสิ่งที่ได้รับคำสอนนะฮะก็คือรอยยิ้มจากครอบครัวและคนรอบข้าง นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นบทเรียนที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเราทุกคนได้ด้วยนะครับบทเรียนที่สามของพี่เบิร์ดคือใช้ใจบันดาลแรงเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับ นั่นคือทุกครั้งที่พี่เบิร์ดบอกว่าเรากำลังพยายามทำทุ่มเทเหน็ดเหนื่อย แต่น้อยคนที่จะเห็นในสิ่งที่เราพยายามครับแต่หากมองย้อนกลับไปในจุดที่เราไม่มีอะไร แต่มีขึ้นมาได้เพราะโอกาสที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้จึงต้องพยายามทำมันให้ออกมาดีที่สุด จึงใช้เวลา ช่วงหนึ่งนะครับที่เราอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีหลายโปรเจกต์เรียกว่าถาโถมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ บางครั้งก็ แทบจะท้อแท้หมดแรงนะครับ แต่ก็ยังต้องใช้ใจในการบันดาลแรงก็คือลงมือทำในวันที่ไม่มีใครเห็นนะครับ เช่นอะไรบ้างการออกกำลังกายให้สุขภาพมันแข็งแรงนะ เวลาขึ้นเวทีโชว์คอนเสิร์ตก็จะได้สง่างาม รวมถึงมีแรงบันดาลใจ เป็นแรงผลักดันในการเดินหน้าทำงานต่อไปอย่างสนุกสนาน จากครอบครัว คนดูทีมงานทุกคนเลย นี่คือลมใต้ปีกที่ทำให้พี่เบิร์ดบินสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับ เหมือนมันมัน มันเกิดจากลมที่ เป็นตัวที่ผลักดัน และลมนั้นก็คือคนดูประชาชน แฟนคลับคนที่รักพี่เบิร์ดนั่นเองที่ช่วยกัน support ให้พี่เบิร์ดบินสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะ พี่เบิร์ดบอกว่าทุกครั้งที่โค้งตัวและเงยหน้าขึ้นมานะครับ ก็จะเหมือนภาพวาดเลย เพราะไม่มีครั้งไหนที่นั่งไหนหายหรือแหว่งไปทุกครั้งผู้คนแน่นเอียดเต็มทุกที่นั่ง นั่นคือความสุขของพี่เบิร์ดนะครับ มาบทเรียนที่สี่ครับ พี่เบิร์ดบอกว่า ดูแลรักษาหัวใจของผู้อื่นนะครับ เพราะว่ามีทีมงานทุกคนกว่าร้อยชีวิต แล้วก็รู้ว่าทุกคนทุ่มเทนะครับ พร้อมในการที่จะเป็นฟันเฟืองเดียวกัน บนเวทีคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดเนี่ยนะเพื่อให้โชว์การแสดงออกมาดีที่สุดนะครับ ดังนั้นทุกครั้งที่ได้เห็นทีมงานทุกคนมารวมตัวพูดคุยและเปลี่ยนความคิดกันก็เห็นถึงความตั้งใจของทีมงานทุกคน ก็ทำให้ต้องตอบแทนด้วยการตั้งใจในการฝึกซ้อม แล้วก็ดูแลเอาใจใส่ทีมงานทุกคนให้ดีที่สุดนะครับ นี่คือการ เห็นถึงความสำคัญของผู้อื่น เห็นถึงหัวจิตหัวใจของเขานะครับทำให้พี่เบิร์ดก็ดูแลทุกคนไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเล็กตำแหน่งน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าจะพูดถึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดีของพี่เบิร์ดนะครับ และบทเรียนที่ห้าครับ โลกไม่หยุดหมุนจงอย่าหยุดเรียนรู้ พี่เบิร์ดบอกว่าความพยายามและความตั้งใจเนี่ย ก็จะส่งต่อเป็นความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการร้องเพลง การโชว์ การเต้น รวมถึงการเรียนจนคว้าปริญญาเอกที่ผ่านมานะครับ ก็เกิดเป็นความภูมิใจที่คนคนหนึ่งจะพยายามทำมันให้ได้จนถึงทุกวันนี้นะ แต่พี่เบิร์ดก็บอกว่าคงจะไม่หยุดการเรียนรู้ แม้ที่ผ่านมาจะมีประสบการณ์มากมายเพียงใดก็ตามนะ ก็ไม่เท่ากับการสะสมประสบการณ์ในวิชาชีวิตครับ คำว่าวิชาชีวิตนะพี่เบิร์ดเรียนจบจนถึงปริญญาเอกแล้วนะครับ เป็นด็อกเตอร์ธงชัยแมคอินไตย์เนาะ ดังนั้นนะครับ ตราบใดที่โลกยังหมุนอยู่ ทุกคนต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่ทุกวันทุกวันเลยนะครับ และต้องอนุญาตให้ตัวเองได้เปิดใจรับการหมุนของโลกไปพร้อมกัน นี่เป็นแนวคิดที่ทิ้งท้ายว่าไม่ว่าวันเวลาจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ ก็เชื่อว่าทุกคนคงมีความฝัน มีสิ่งที่อยากจะลงมือทำมากมายนะครับ และก็หวังให้ทุกคนเปิดใจเรียนรู้จากบทเรียนในชีวิตเพื่อเก็บสะสมเป็นประสบการณ์สู่เส้นทางสู่ความสำเร็จครับ ต้องขอบคุณสำหรับบทเรียนชีวิตของพี่เบิร์ดและเพื่อนสื่อของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทย พี บี เอส และ เรื่องราวของ ผู้ที่ติดตามโด่งบันทึกไว้ไม่ให้ลืม Channel ทุกท่านเลยนะครับ ถ้าจะให้กำลังใจทีมงานเรา ถ้ากด Subscribe ได้ เราจะดีใจมากๆเลยครับ และกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งเพื่อเตือนว่าจะมีเรื่องราวดีๆเนื้อหาดีๆ มาปลุกประโลมใจและมาสร้างความฮึกเหิม มาสร้างความชื่นใจที่จะ ลุยต่อไปกับชีวิต และพบกันครั้งหน้า สวัสดีครับ